พุทโธหรือจุดของพระรัตนตรัยหรือจุดของพองยุบหรือจุดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะรวมอยู่ที่จุดนี้เมื่อรวมแล้วเนี่ยมันจะไปคิดอย่างอื่นไม่ได้เพราะเราบังคับให้มันคิดอยู่แค่จุดนี้จุดเดียวเมื่อเรามีความสงบอิ่มอยู่ในอารมณ์ตัวนี้แล้วเนี่ยไม่ไหลไปคิดอย่างอื่นแล้วความกังวลหรือปริโภทเนี่ยหรือความกังวลเนี่ยก็จะดับไป เพราะเราไม่คิดอย่างอื่นไงมันคิดไม่ได้เราไม่ยอมให้มันคิดก็เลยมีสติจดจ่อตรงนี้เมื่อมีสติจดจ่อตรงนี้แล้วเริ่มพิจารณาตามความเป็นจริง เออไอสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยของมันเนอะมันเกิดขึ้นตามธรรมดาตามธรรมชาติของโลกภัยพิบัติตามธรรมดาของมันเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปบังคับกฎเกณฑ์มันได้มันเป็นไปตามกรรมนี่ไงมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยจากการที่เราเกิดขึ้นมาถ้าเราไม่เกิดขึ้นมามันจะมีโทษมีภัยเหล่านี้ได้ยังไงเพราะมันมีความเป็นมีความเป็นของตัวเราเองเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างมันเป็นของเราทรัพย์สมบัติพัสถานทุกอย่างมันเป็นของเราเราเลยไปทุกข์เมื่อมันพลัดพรากผิดหวังจากสิ่งเหล่านี้เห็นไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเดินสู่ความเสื่อมเราชอบบอกว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของตัวเราเองเราเป็นเจ้าของชีวิตเราเป็นผู้ดลบันดาลในชีวิตเราเองแต่สุดท้ายเวลาน้ำท่วมเวลาเกิดอุทกภัยอัคคีภัยทำไมเราถึงไม่สามารถควบคุมหรือดลบันดาลไอ้สิ่งเหล่านี้ให้มาประคับประคองอยู่กับเราได้ไหนบอกว่าชีวิตเป็นของเราไหนบอกว่ากายนี้เป็นของเราแต่สุดท้ายแล้วเวลามันเดินสู่ความเสื่อมทำไมเราถึงรักษาทรัพย์สมบัติบ้านเงินทองเอาไว้ไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียวเพราะอะไรเพราะมันเดินสู่ความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเนี่ยฝึกพิจารณาแบบนี้ซ้ำๆมองเห็นโทษของการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากจิตผิดหวังจากของอันเป็นที่รักแต่ต้องเริ่มฝึกจากความสงบก่อนแล้วก็กระโดดเข้าไปสู่การยอมรับตามความเป็นจริงหรือการพิจารณาตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมนะไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้นะไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนของเรานะไม่มีอะไรที่เราสามารถเข้าไปยึดมันแล้วมันจะไม่ทุกข์ใจนะ ดังนั้นคนที่สามารถฝึกปฏิบัติตามหลักเหตุผลแบบนี้ได้เนี่ย เขาจะพยายามเคลียร์ตัวเองเคลียร์ใจตัวเองหมายความว่าไม่เป็นไรมันสูญเสียไปแล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่าไปคิดร้อนว่าอนาคตจะเป็นยังไงอย่าไปหวนหาถึงอดีตว่าที่ผ่านมาฉันเก็บเงินเก็บทองได้ตั้งมากตั้งหลายถ้าเรามัวแต่ไปคิดถึงอดีตอะว่าฉันเก็บเงินตรงนั้นเสียดายจังเลยของตั้งนู้นมันคิดถึงอดีตไงแต่อดีตมันจบไปยังมันจบไปแล้วปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วและปัจจุบันเป็นผลของอะไรเป็นผลของอนาคตและอนาคตเกิดหรือยังยังมันยังไม่เกิดเลยแล้วไปคิดถึงมันทำไมเอาปัจจุบันตรงหน้าก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราโฟกัสตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันขณะตรงหน้าได้ความทุกข์เราจะน้อยมากแต่ทำไมเราถึงมีความทุกข์เรื่องน้ำท่วมเพราะเราไปโฟกัสข้างหน้าจะหาเงินจากไหนจะเอาเงินเอาทองมาทำยังไงต่อเรามัวแต่ไปคิดถึงอนาคตแต่ปัจจุบันน่ะตอนเนี้ยเอาตรงเนี้ยเฉพาะหน้าก่อนว่ายังไงแล้วพอเวลาตรงหน้าเฉพาะหน้าปัจจุบันเสร็จปุ๊บเอาอีกแล้วถอยหลังกลับไปในอดีตแล้วโอ้จะอุตส่าห์เก็บเงินเก็บทองมาตั้งเยอะแล้วจะหาได้อีกไหมอดีตที่ผ่านมาฉันมีเงินมีทองมากมายแต่ปัจจุบันไม่เหลือแล้วกลับไปอดีตแล้วสุดท้ายไม่อยู่กับปัจจุบันก็ทุกข์อีกดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราทุกข์เนี่ยไม่ใช่เพราะความทุกข์ในปัจจุบันแต่เราทุกข์เพราะอนาคตหรือทุกข์เพราะอดีตที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันตรงหน้าเราแทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรากำลังมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันหรือเปล่าพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าเรามีสติอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลาเราจะหาความทุกข์ไม่ได้พระอรหันต์เนี่ยจึงอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลาพระอรหันต์เนี่ยจึงมีสติสัมปชัญญะรู้ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นใครก็ตามที่อยู่กับปัจจุบันจะมีความสุขใครก็ตามที่มัวแต่ไปอยู่กับอนาคตหรืออดีตจะมีความทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีความทุกข์ก็รับผลของการคิดนั้นต่อไป แต่ถ้าเราอยากมีความสุขละทิ้งความคิดอดีตอนาคตเสียอยู่แค่ปัจจุบันขณะยอมรับตามความเป็นจริงไปตามเหตุตามปัจจัยแล้วแก้ไขไปตามสถานการณ์เราจะมีความสุขในใจเราเองได้ในปัจจุบัน
อืมครับผมทีนี้ เรารู้แล้วเราอยู่กับปัจจุบันแล้วอาจารย์แต่เราก็รู้ไปด้วยข้างหน้าอย่างนี้อดคิดไม่ได้ปีหน้าก็ท่วมแถมละ หลายคนคิดนะผมว่าปีหน้าก็ท่วมอีกแล้วคนท่วมกันทุกปีก็เศร้าอย่างนี้ทุกปีอาจารย์
ก็นั่นน่ะมันไปกังวลกับอนาคตอ่ะ
อืม
คำถามคือเรามีบทเรียนจากปีนี้แล้วปีหน้าก็ต้องมีวิธีในการป้องกันหรือแก้ไขให้มากขึ้นไม่รู้เราต้องหาวิธีสำรองกับคนที่เจออะไรซ้ำๆบ่อยๆต้องหาวิธีสำรองให้ได้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทหลายครั้งเนี่ยเราตั้งอยู่บนความประมาทเราคิดว่ามันมาไม่ถึงเราหรอกเราคิดว่ามันไม่มาหรอกเราคิดว่ามันจะไม่มาอีกแล้วแต่มันก็มาอีกเราเจ็บซ้ำๆเจ็บบ่อยๆเจ็บซ้ำเจ็บซากแบบเนี้ยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งในการใช้ชีวิตของเราเพราะเราไม่เคยมองเห็นโทษของมันแต่เรามองเห็นแต่รสประโยชน์รสอร่อยของมันอย่างเดียวพระพุทธเจ้าบอกว่าความทุกข์ของเราเกิดขึ้นในโลกเนี่ยเราไม่สามารถเดินออกจากความทุกข์เหล่านี้ได้เนี่ยมันมีอยู่สองเรื่องหนึ่งก็คือเรามองเห็นแต่อัสสาทะคือรสอร่อยแห่งความสุขในชีวิตคือเราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเราจนเกิดความเพลิดเพลินจนมองไม่เห็นโทษภัยในอนาคตข้างหน้าเมื่อมองไม่เห็นโทษภัยในอนาคตข้างหน้าเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความเพลินน้ำมายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอย่างเงี้ยยังไม่ได้เก็บอะไรเลยด้วยซ้ำมันมาแล้วเพราะเราใช้ชีวิตอยู่บนความประมาท สอง <coughs> เราไม่มองเห็นโทษหรืออาทินวะไม่มองเห็นโทษของมันว่าโทษของมันเนี่ยมันมีความอันตรายร้ายแรงขนาดไหนโทษของมันเนี่ยจะส่งผลยังไงกับเราได้บ้างเราคิดน้อยเกินไปเราคิดว่ามันจะมาแค่นี้มาแค่นั้นแต่ความเป็นจริงมันมามากกว่านั้นมันจะเดือดเนื้อร้อนใจมากกว่านี้มากกว่านั้นแต่เราคิดว่ามันจะมาแค่นี้แต่มันมากกว่านั้นอันนี้เรียกว่าประมาทอีกแล้วเพราะเรามองไม่เห็นโทษภัยของมันว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรได้ปีนี้มีแล้วปีหน้าไม่มีปีต่อไปไม่มีปีที่สี่ที่ห้าอาจจะมีเราผ่านไป สามสี่ ปีเริ่มอะไรแล้วเริ่มตั้งอยู่บนความประมาทอีกแล้วคิดว่าไม่มีอะไรหรอกมันหายไปแล้วล่ะมันไม่กลับมาอีกแล้วปรากฏกลับมาอีกแล้วอนิจจังไม่เที่ยง อนิจจังเนี่ยคือมีความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นธรรมดาพระเจ้าบอกว่าสิ่งใดไม่เที่ยงคืออนิจจังเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์เนี่ยสิ่งนั้นจะเป็นอนัตตาคือมันไม่มีตัวตนจริงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่สักพักเดี๋ยวดับไปอีกแล้วน้ำท่วมมาน้ำยุบอ่ะตั้งอยู่สักพักหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ยุบไปเดี๋ยวน้ำท่วมใหม่อีกแล้วตั้งอยู่สักพักเดี๋ยวก็ดับไปน้ำท่วมใหม่อีกแล้วมันจะวนเวียนอย่างเงี้ยวัฏวนเนี่ยเรียกว่าความหมายของอนัตตามันไม่มีตัวตนเลยมันมามันไปมันมีตอนนี้แต่พรุ่งนี้มันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้อย่างเงี้ยมันจะจริงสำหรับวันนี้แต่พรุ่งนี้ถ้าน้ำมันลดมันจะไม่จริงแล้วมันจะดับไปแล้วเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรามันมันมีมันเป็นเนี่ยมันอนิจจังมากเลยไม่เที่ยงดังนั้นเราจะไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันท่วมหรือไม่ท่วมก็ไม่ได้เราจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้แน่นอนก็ไม่ได้ด้วยเพราะเราไม่รู้ซ้ำว่าจะผ่านได้หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นให้วางใจเป็นกลางในปัจจุบันขณะคือรู้อยู่กับปัจจุบันขณะยอมรับตามความเป็นจริงในปัจจุบันขณะไม่ต้องไปสนใจกับอนาคต หน้าที่เราเนี่ยเอาบทเรียนในอดีตที่มันเป็นโทษเป็นภัยมาพิจารณาในปัจจุบันว่าอันตรายร้ายแรงจากสิ่งที่เป็นน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นบทเรียนในชีวิตเราได้บ้างแล้วเราจะหาวิธีหรือกลอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงพระจึงสอนสามอย่างเนี่ยคือการมองเห็นอาสาทะคือรสอร่อยเนี่ยเมื่อเห็นแล้วอย่าลืมมองเห็นอาทินวะคือโทษของมันด้วยเมื่อเราเห็นสองอย่างนี้แล้วเราจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนี้ได้ดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จในโลกเนี่ยอย่างคนเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรต่างๆนะมันเคยเจอวิกฤตการณ์ในการใช้ชีวิตถูกไหมเจอวิกฤตในการล้มเหลวในการใช้ชีวิตเจอวิกฤตการณ์ในการเจ๊งในการทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จกว่าจะประสบความสำเร็จได้แต่เขาถอดบทเรียนจากความไม่ประสบความสำเร็จจากความล้มเหลวของเขามาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการมองเห็นโทษเพื่ออะไรสำรวมระวังไม่ให้ไอเหตุที่เป็นโทษเป็นภัยแบบนี้เกิดขึ้นกับธุรกิจเขาได้อีกเขาจึงประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองและเติบโตไปในอนาคตได้อย่างยั่งยืนถาวรเพราะเขายอมรับบทเรียนแก้บทเรียนที่มันเป็นโทษเป็นภัยต่อธุรกิจของเขาเพื่อไม่ให้โทษตัวเนี้ยมันกลับมาเกิดกับเขาได้อีกนี่เรียกว่าการยอมรับตามบริบทของความเป็นจริงอย่ามองเห็นแต่ประโยชน์มองเห็นโทษเยอะๆแล้วจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากโทษนั้นได้
เดี๋ยวในในช่วงนี้นะครับใครที่อยากจะถามอะไรกับอาจารย์นะ ยกมือได้เลยนะครับผมจะแทรกให้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะน้อยอาจารย์เลยครับคุณพี่ครับมีไมโครโฟนไหมหรือน่าจะคุย อ่า เดี๋ยวขอไมโครโฟนนิดนึงนะครับ จะคุยกันไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้เวลาในการอาจารย์จะได้ตอบคำถามกันได้ด้วยนะครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ขอถามนอกเรื่องนิดนึงนะคะเป็นเรื่องอ่า ครั้งหนึ่งนะคะเคยไปคลอดลูกแล้วก็ ในวินาทีที่ เรียกว่าอยู่ในห้องคลอด แล้วก็มันช็อกอะค่ะ เหมือนรู้สึกเหมือนเราจะตายอยู่แล้วก็เลย ตั้ง